สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ ทุกท่านนะครับมาพบกับบ้านหมอสอน ยูทูป อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีประเด็นสำคัญที่จะ มาเล่าให้ฟัง มีหลายคนนะครับที่ ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยอยู่คำว่างูกินหางงูกินหาง มันคืออะไรงูกินหางในระบบ YouTube เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าสู่ฟังนะครับมาดูกับแผนภาพนี้เลยการเล่น การละเล่นของไทยนะครับเรียกว่างูกินหาง ดูด้านขวามือนะครับคนนี้คนที่อยู่ต้นแถวนี้คือวันนี้แล้วนับถอยไปสามร้อยหกสิบห้าวันจนไปถึงคนสุดท้าย ครับ จำนวนทั้งหมดนี่คือจำนวนคลิปที่เกิดขึ้นในสามร้อยหกสิบห้าวัน สามร้อยหกสิบห้าวันคลิปต่างๆวิดีโอต่างๆที่เราทำไว้ในช่อง YouTube จะถูกนำมาคำนวณเพื่อจะให้ได้ หนึ่งพัน Subscribe และก็ สี่พัน ชั่วโมงครับ แล้วถ้าคลิปที่เกินจากสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับเช่นอันนี้ ตัดไปสองคนหมายความว่ายังไงหมายความว่าสองคนนั้นมีอายุเกินสามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบหก สามร้อยหกสิบเจ็ดวัน ระบบจะตัดออกไม่เอามาคำนวณ แบบนี้เราเรียกว่างูกินหางครับ สามร้อยหกสิบห้าวัน พรุ่งนี้มาเติมหนึ่งวัน ก็จะถูกตัดออกไปหนึ่งวันเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ทำคลิปมาเพิ่ม นะครับชั่วโมงเราก็จะถูกตัดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เราเรียกว่างูกินหาง เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ยิ่งเราปล่อยเวลาไปเรื่อยๆงูก็จะคอยมากินหางนั่นก็คือจำนวนวันที่เพิ่มเข้ามากับจำนวนวันที่ถูกตัดออกไป จะกลืนกินคลิปที่มีอยู่ในช่องของเรา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้ ถือว่า น่าวิตกใช่ไหมครับหลายคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็วิตกกังวลอย่างมากเราไปดูกันครับว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะคิดยังไงหลายคนเมื่อประสบกับสิ่งนี้เกิดความท้อแท้ หาทางออกไม่ได้กังวลไม่รู้จะไปทางไหน บางคนท้อไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้วันนี้บ้านหมอสอน YouTube จะมา เล่าให้ฟังว่าเราจะไปต่อได้ไหมหรือจะต้องพอแค่นี้ วิธีการนะครับให้เราดูว่า เมลที่ทำช่อง YouTube ของเรานะครับ เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ บางคนบอกว่าเมลของเราเปิดมาหลายปีแล้วเกิน สามร้อยหกสิบห้า วันแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้น น่าจะมีประสบนะครับ น่าจะประสบกับภาวะที่เราเรียกว่างูกินหาง แต่มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ใน สามร้อยหกสิบห้า วันนับตั้งแต่วันนี้ย้อนถอยไปเรื่อยๆ จนครบ สามร้อยหกสิบห้า วันนั่นคือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา คลิปของเราอยู่ส่วนไหนของปีเยอะที่สุด ถ้าเราเปิดช่องมานานก็จริงนะครับ เกิน หนึ่ง ปีก็จริง แต่คลิปของเราอยู่ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี่เอง หก เจ็ด แปด เดือน สิบ เดือนที่ ผ่านมา หนึ่ง ปีนั้นไม่ค่อยมีคลิป หรือมีก็จำนวนวิวไม่มาก ชั่วโมงที่เกิดขึ้นจากการดูคลิปก็ไม่มาก อันนี้ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ถ้าคลิปส่วนใหญ่อยู่ที่ปลายนู่นเลยครับ สิบ เดือนที่แล้ว สิบเอ็ด เดือนที่แล้ว ซึ่งมันจะครบรอบของการเกิดลักษณะงูกินหาง แล้วก็เป็นคลิปที่มีคนดูมาก มีชั่วโมงเกิดขึ้นจากคลิปมาก อย่างนั้นน่าหนักใจ เราต้องมาพิจารณาว่าเราจะไปต่อ หรือจะต้องเปิดช่องใหม่ เพื่อเก็บชั่วโมงใหม่ เก็บผู้ติดตามใหม่ แบบไหนมันจะคุ้มกว่ากัน การทำคลิปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะทำอาจจะได้เวลาน้อย เพราะว่า คลิปที่ถูกตัดไปนั้นนะครับ เป็นคลิปที่มีคนดูเยอะ ก็จะถูกตัดชั่วโมงไปเยอะใน สามร้อยหกสิบห้า วัน เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ เราจะทำยังไง ให้พิจารณาแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเราเปิดช่องมาเกิน หนึ่ง ปีก็จริง แต่คลิปส่วนใหญ่ถ้ามันอยู่ไม่เกิน สองสาม เดือน สี่ เดือนที่ผ่านมานี่เอง ทำต่อครับ ที่มันกินหางก็กินไป เฉพาะเวลาเฉพาะคลิปเล็กๆน้อยๆที่ชั่วโมงไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ให้ทำต่อได้ แต่ถ้าคลิปส่วนใหญ่เราโอ้โหเก่าจน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือนไปที่แล้ว ซึ่งพร้อมที่จะถูกระบบงูกินหางตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าระบบตัดไปสมมุติว่า ห้าสิบ ชั่วโมง เราทำคลิปเพิ่มหนึ่ง หนึ่งคลิปได้มา ยี่สิบ ชั่วโมง เราติดลบ เมื่อเราติดลบแบบนี้ เราจะเหนื่อย บางทีก็ท้อแล้วก็เลิกไป อย่างนี้ให้พิจารณาว่า สร้างช่องใหม่เก็บชั่วโมงใหม่ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ให้ดูที่ช่องของเราเป็นเกณฑ์นะครับว่า คลิปส่วนใหญ่อยู่ช่วงไหนของปี การที่เราจะทำคลิปเพิ่มไหวไหมกับที่ระบบถูกตัดชั่วโมงออกไป ถ้าไหว ทำต่อ ถ้าไม่ไหวถูกตัดไปเยอะมากกว่าที่ทำใหม่ ลองพิจารณาทางเลือกแบบอื่น เราจะได้ไปต่อได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับฟังนะครับ ขอบคุณครับผม